สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องเรียนวิทย์กับครูพัฒน์นะครับ คลิปนี้จะมีคำตอบว่าเราจะมีวิธีการแบ่งพวกหรือจัดหมวดหมู่ของวัตถุหรือสิ่งใด ๆ ได้อย่างไรนะครับอ่าก่อนอื่นเลยนะครับ ครูจะให้นักเรียนสังเกตภาพผลไม้นะครับที่ครูให้มาเหล่านี้นะครับ แล้วลอง จัดนะครับผลไม้ออกเป็นสองกลุ่มนะครับ นักเรียนจะมีวิธีการ จัดผลไม้ออกเป็นสองกลุ่มได้อย่างไรบ้างนะครับ นักเรียนลองจัดด้วยวิธีการของนักเรียนเอง แล้วลองนำมาเปรียบเทียบครูสิครับว่าเหมือนครูไหมนะครับ คราวนี้ครูก็ได้จัดผลไม้ออกเป็นสองกลุ่มแล้วนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็ได้แก่องุ่น มะยม ฝรั่ง แอปเปิลแล้วก็อะไรครับสตรอเบอรี่นั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองคือกล้วยนะครับ เงาะ มังคุด ลำไย สับปะรดนั่นเองนะครับ คราวนี้ครูถามนักเรียนต่อว่า นักเรียนเห็นครูแบ่งกลุ่มผลไม้ออกเป็นสองกลุ่มแล้วเนี่ยนะครับ นักเรียนคิดว่าครูใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งผลไม้ออกเป็นสองกลุ่มครับ ถ้านักเรียนสังเกตเห็นนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองุ่น มะยม ฝรั่งนะครับ แอปเปิล และสตรอเบอรี่นะครับผลไม้ในกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องปอกเปลือกเราก็สามารถทำไมครับรับประทานได้นั่นเองนะครับ ส่วนผลไม้ในกลุ่มที่สองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย เงาะ มังคุด สับปะรด แล้วก็ลำไยเนี่ยครับทำไมครับ นักเรียนต้องทำการปอกเปลือกก่อนถึงจะรับประทานได้นั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับครูจะลองแบ่งนะครับผลไม้เมื่อกี้เนี้ยออกเป็นสองกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ แต่แบ่งได้แบบนี้ครับ อ่านักเรียนเห็นว่ากลุ่มที่หนึ่งมันลดลงแล้วนะครับ กลุ่มที่หนึ่งครูเหลือแค่อะไรครับอ่าองุ่นนะครับ มีกล้วยนะครับ มีลำไย แล้วก็มีแอปเปิลส่วนกลุ่มที่สองมีมะยม มีฝรั่งนะครับ มีเงาะ มีมังคุด มีสตรอเบอรี่ แล้วก็มีสับปะรดนั่นเองนะครับ นักเรียนคิดว่าคราวนี้นะครับครูใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งผลไม้ออกเป็นสองกลุ่มครับ อ่าเรามาสังเกตกันนะครับที่กลุ่มที่หนึ่งนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นกลุ่มที่หนึ่งว่าอะไรครับมีองุ่น มีกล้วยนะครับ มีลำไย แล้วก็มีแอปเปิลนะครับ ถ้านักเรียนเอานะครับ เอามือไปสัมผัสไปลูบไปคลำเนี่ยนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าอ่าจะมีความรู้สึกว่าทำไมครับ ผิวของมันเรียบนั่นเองครับ ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะยม เงาะนะครับฝรั่ง มังคุด สตรอเบอรี่ แล้วก็สับปะรดเนี่ยนะครับ ถ้านักเรียนลองเอามือไปทำไมครับ ไปสัมผัส นักเรียนจะพบว่าผิวมันไม่เรียบนั่นเองนะครับ แปลว่าเกณฑ์ในการแบ่งกลุ่มผลไม้ที่สองคืออะไรครับ ผิวของอะไรครับผลไม้นั่นเองที่ครูใช้ในการแบ่งกลุ่มผลไม้ออกนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่นักเรียนจะแบ่งกลุ่มอะไร หรือจัดหมวดหมู่อะไร นักเรียนจะต้องมีทักษะการจำแนกนั่นเองนะครับ ซึ่งทักษะการจำแนกก็คือความสามารถในการแบ่งพวกหรือเรียงลำดับวัตถุหรือเหตุการณ์ออกเป็นหมวดหมู่ โดยใช้เกณฑ์ในการจำแนกนะครับ ซึ่งเกณฑ์ดังกล่าวนี้ก็อาจจะใช้ หนึ่ง คือความเหมือน สอง คือความแตกต่าง หรือ สาม คือใช้ความสัมพันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเกณฑ์ในการแบ่งวัตถุออกเป็นกลุ่มย่อยๆนั่นเองนะครับ อ่าโดยทั่วไปแล้วนะครับ เราจะแบ่งวัตถุออกเป็นกลุ่มย่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มโดยการแบ่งวัตถุออกเป็นสองกลุ่มหลักก่อน แล้วจึงค่อยเลือกเกณฑ์อื่นมาแบ่งกลุ่มหลักนั้นออกเป็นกลุ่มย่อยต่อไปอีกนะครับ จากภาพนักเรียนจะเห็นว่ามีทั้งหมดนะครับ สิบสอง ภาพเป็นวัตถุรูปร่างที่แตกต่างกันเลยนะครับ ครูจะลองแบ่งวัตถุออกเป็นสองกลุ่มหลักก่อนนะครับ ในขั้นแรกนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าในขั้นแรกนะครับ ครูจะใช้เกณฑ์วัตถุคืออะไรครับ วัตถุที่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบกับวัตถุที่ไม่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบนั่นเองนะครับ วัตถุที่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบเนี่ยก็ได้แก่ภาพอะไรครับ ภาพเจ็ด ภาพเก้า ภาพหก ภาพสิบเอ็ด ภาพแปด แล้วก็ภาพสิบนั่นเองนะครับ นี่คือภาพของวัตถุที่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบนะครับ ส่วนวัตถุที่ไม่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบนะครับ ก็คือภาพหนึ่ง ภาพห้า ภาพสอง ภาพสาม ภาพสี่ แล้วก็ภาพสิบสองนั่นเองนะครับ นี่คือการแบ่งในขั้นแรกนะครับของครูแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆก่อนจากสิบสองภาพเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ได้นะครับ ได้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ ต่อมาถ้าครูจำแนกวัตถุสิบสองภาพเมื่อกี้นะครับ ออกใหม่นะครับ โดยใช้เกณฑ์ใหม่นะครับ คราวนี้ครูจะใช้เกณฑ์ในการแบ่งคือวัตถุที่เป็นสามมิติเป็นเกณฑ์ และวัตถุที่ไม่ใช่สามมิติเป็นเกณฑ์ นักเรียนก็จะเห็นว่ามันก็จะแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่เป็นรูปทรงสามมิตินะครับ ก็ได้แก่นะครับ ภาพที่สาม ภาพที่สี่ ภาพที่ห้า ภาพที่หก ภาพที่แปด ภาพที่สิบ แล้วก็ภาพที่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ส่วนในฝั่งของรูปทรงที่ไม่ใช่สามมิติเนี่ยนะครับ ก็ได้แก่ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่เจ็ด ภาพที่เก้า ภาพที่สิบสอง นั่นเองนะครับ นี่คือเกณฑ์ที่ครูใช้ในการแบ่งวัตถุในรอบที่สองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าการแบ่งวัตถุสองครั้งเนี่ยนะครับ จะใช้เกณฑ์ที่ต่างกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในการจำแนกเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้เกณฑ์ในการจำแนกที่ต่างกัน ผลที่ได้มันก็จะต่างกันด้วยนะครับ ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้จำแนกเป็นสำคัญนั่นเองนะครับ ซึ่งในการจำแนกโดยทั่วๆไปนะครับ มันจะไม่จำแนกแค่เพียงแค่ขั้นเดียวนะครับ เราอาจจะจำแนกต่อไปอีกเป็นขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ต่อไปนะครับ หรือขั้นที่สี่ก็ได้นะครับ หรืออาจจะแบ่งมากกว่าขั้นที่สี่ต่อไปเรื่อยนะครับ สุดแล้วแต่จุดประสงค์ของผู้จำแนกนั่นเองนะครับ เช่นในภาพนี้นะครับ ขั้นแรกครูจะเริ่มแบ่งวัตถุออกเป็นสองกลุ่มก่อนนะครับ โดยใช้เกณฑ์วัตถุที่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบ กับวัตถุที่ไม่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบนั่นเองนะครับ ก็จะได้สองกลุ่มนั่นเองนะครับ ก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบนะครับ ก็คือภาพที่หก ภาพที่เจ็ด ภาพที่แปด ภาพที่เก้า ภาพที่สิบ และภาพที่สิบเอ็ด นั่นเองครับ คืออยู่ในฝั่งของรูปทรงที่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบนั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มของวัตถุที่ไม่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบนั่นเองนะครับ ก็ได้แก่ภาพที่หนึ่ง ภาพสอง ภาพสาม ภาพสี่ ภาพห้า และภาพสิบสอง นั่นเองนะครับ อ่า นะครับ แต่นะครับ ในการแบ่งเนี่ยนะครับครูบอกแล้วว่าเราจะไม่แบ่งเพียงแค่ขั้นเดียวนะครับเราจะแบ่งนะครับเป็นขั้นที่สองต่อขั้นที่สามต่อเนี่ยหรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะทำการแบ่งขั้นที่สองนะครับในการแบ่งขั้นที่สองนักเรียนจะเห็นว่าครูใช้เกณฑ์อะไรครับครูใช้เกณฑ์รูปทรงสามมิติมาในการแบ่งกลุ่มของวัตถุนั่นเองนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าวัตถุกลุ่มที่เป็นเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบเนี่ยนะนะครับถ้าครูเอาเกณฑ์รูปทรงสามมิติมาแบ่งเนี่ยก็จะได้ออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่มีรูปทรงเป็นสามมิติก็ได้แก่ภาพหกภาพแปดภาพสิบแล้วก็ภาพสิบเอ็ดนั่นเองนะครับและกลุ่มที่มีรูปทรงไม่ใช่สามมิติเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าได้แก่ภาพอะไรครับได้แก่ภาพเจ็ดกับภาพเก้านั่นเองนะครับได้แก่ภาพเจ็ดกับภาพเก้าคราวนี้เรามาดูในฝั่งนะครับของวัตถุที่ไม่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบบ้างนะครับครูก็ทำการแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับคือกลุ่มของรูปทรงสามมิติกับกลุ่มที่ไม่ใช่รูปทรงสามมิติก็จะได้สองกลุ่มคืออ่ารูปทรงสามมิติก็คือรูปสี่รูปห้ารูปสามนะครับรูปทรงที่ไม่ใช่สามมิติก็รูปสองรูปสิบสองแล้วก็รูปที่หนึ่งนั่นเองนะครับนี่คือรูปทรงที่ไม่ใช่สามมิติในฝั่งของอะไรครับในฝั่งของวัตถุที่ไม่มีรูปทรงนะครับไม่มีเส้นอะไรครับไม่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบนั่นเองนะครับนี่คือการแบ่งขั้นที่สองของครูโดยใช้เกณฑ์รูปทรงสามมิตินั่นเองนะครับเดี๋ยวครูจะแบ่งให้นักเรียนดูอีกขั้นหนึ่งคือขั้นที่สามเห็นไหมครับยิ่งแบ่งมากขึ้นความละเอียดก็ยิ่งยิ่งมากขึ้นนั่นเองนะครับในการแบ่งขั้นที่สามเนี่ยนะครับครูจะใช้รูปทรงวัตถุที่อะไรครับที่เป็นสีขาวกับไม่เป็นสีขาวมาใช้ในเกณฑ์ในการแบ่งขั้นที่สามนี้นะครับคราวนี้นักเรียนเราก็มาดูในฝั่งของวัตถุที่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบก่อนนะครับอ่าวัตถุที่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นคือรูปทรงสามมิตินะครับเรารูปทรงสามมิติเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นอะไรครับมีสีขาวก็ได้แก่ภาพที่หกนั่นเองนะครับส่วนวัตถุรูปทรงนะครับโค้งที่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบเนี่ยแล้วก็เป็นสามมิติเนี่ยแล้วก็ไม่มีสีขาวก็ได้แก่ภาพอะไรครับภาพที่แปดภาพที่สิบแล้วก็ภาพที่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับวัตถุที่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบแล้วก็ทำไมครับไม่ใช่ไม่มีรูปทรงเป็นสามมิตินั่นเองครับเราก็แบ่งเป็นที่มีวัตถุเป็นสีขาวก็คือเลขหมายเลขเก้านะครับแล้วก็ที่ไม่มีสีขาวคือหมายเลขเจ็ดนั่นเองนะครับนี่คือในฝั่งของนะครับรูปทรงที่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูในฝั่งของวัตถุที่ไม่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบบ้างเราก็ได้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือรูปทรงสามมิติกับไม่เป็นสามมิตินะครับสามมิติเราก็จะแบ่งออกเป็นวัตถุที่มีสีขาวก็ได้แก่ภาพสี่นะครับส่วนวัตถุที่ไม่มีสีขาวก็ได้แก่ภาพห้ากับภาพที่ที่สามนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับรูปทรงที่ไม่มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบและก็ไม่เป็นรูปทรงสามมิติด้วยเราก็แบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มคือกลุ่มแรกคือมีสีขาวก็ได้แก่ภาพที่สองกับภาพที่สิบสองนั่นเองนะครับอ่าส่วนวัตถุที่ไม่มีสีขาวก็ได้แก่ภาพที่ภาพที่หนึ่งนั่นเองนะครับนะ สรุปนะครับจากตัวอย่างที่นักเรียนได้ศึกษามาข้างต้นครับนักเรียนก็จะพบว่าการจำแนกวัตถุนะหรือสิ่งของในขั้นต่างๆเนี่ยจะใช้เกณฑ์ใดก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับวัตถุประสงค์นั่นเองหรือเงื่อนไขที่เราตั้งขึ้นมานั่นเองนะครับเป็นสำคัญนั่นเองนะครับอ่ะก่อนจบคลิปวันนี้นะครับนักเรียนสามารถดาวน์โหลดเอกสารไว้อ่านทบทวนใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามในช่องเรียนวิทย์กับครูพัฒน์ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ